แสงตะวันที่ลับลาทำไมตอนนี้ยังไม่กลับ ดูแสงที่ส่องบนหน้าผาทำไมตอนนี้ยังไม่หลับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ฉันยังไม่ลืมเรื่องราวไม่ว่าจะนานแค่ไหน ดูแสงตะวันที่ลับลาทำไมตอนนี้ยังไม่กลับ ดูแสงที่ส่องบนหน้าผาทำไมตอนนี้ยังไม่หลับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ฉันยังไม่ลืมเรื่องราวไม่ว่าจะนานแค่ไหน ฉันก็จะรอเธอกลับมา ฉันก็จะรอเพียงสิ่งเดียวคือรอให้เธอนั้นกลับมา เป็นเพลงที่ฉันตั้งใจเขียนให้เธอได้ฟังยามหลับตา แม้มันไม่ย้อนวันเวลา แต่ยังไม่ลืมที่ผ่านมา มันคงเป็นเรื่องที่ผ่านตา เธอเลยไม่ฟังและจากลา แม้ใครเข้ามาฉันไม่สน แม้ใครจะทักฉันไม่มอง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่หนก็ยังเป็นเธอที่ใฝ่ปอง ฉันก็จะรออยู่ที่เดิม เพราะใจของฉันอยู่ที่เธอ